สวัสดีครับเพื่อนๆชาว What the Fuck Channel ทุกคนนะครับ วันนี้มาพบกับเกม LINE เกมส์เศรษฐีนะครับ วันนี้ก็ อีเวนต์ ประจำวันที่ สิบสาม พฤศจิกายนครับ ก็มีตัวละครใหม่มาก็คือ White Alice นะครับ ก็ความสามารถของ White Alice นั่นก็คือ ทุกครั้งที่ผ่านจุดสตาร์ทจะได้รับเงินเดือนเพิ่มขึ้น หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถือว่าเยอะมากเลยนะครับ แล้วก็สกิลก็คือ สร้างครบ สาม อาคาร จะได้ไปจุดสตาร์ทนะครับ มีโอกาสติด ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็จะเยอะกว่าลิสต์ธรรมดาไป สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ตัวนี้คือดีมากๆเลย ควบคุมลูกเต๋า แปดสิบเอ็ด นะครับ สูงมาก ส่วนลดการซื้อต่อ เจ็ดสิบแปด นะครับ เยอะมากๆเลยครับ คือตัวนี้นี่มาแบบโอเคครับ ตัวดีมาก ก็มีการแบบ รวมฟิกด้วยนะครับ ถ้าได้ไว้อลิส S เก้า อัพเต็ม ยี่สิบห้า มาบวกกับ S ยี่สิบห้า อะไรก็ได้ก็จะได้ อ่า ไว้อลิส S บวกเลยนะครับ แล้วก็จะมีตัวอื่นด้วยคือเตียวเซียน อลิสธรรมดาครับ แล้วก็ยุนอาครับ ก็สามารถหาได้จากบาทแมวนะครับ บาทแมวนำโชคครับ เลเวลหนึ่งก็จะได้ ยี่สิบ เพชร ทอง สองหมื่น บาทแมวเลเวลสองนะครับ บาทแมวเลเวลสองได้เพชร ห้าสิบ ทอง ห้าหมื่น บาทแมวเลเวลสาม แล้วก็มีเงาของตัวละคร A ถึง A บวก S ไวอลิส ส่วนแมวเลเวลสามก็จะได้ตัวละครเลยนะครับ มี อลิส เตียวเซียน ยุนอา ไวอลิส S แล้วก็ไวอลิส S บวกนะครับ ก็น่า ผมก็ยังไม่รู้นะ เพราะเขา อ่า จี เอ็ม ยังไม่อัปเดตอีเวนต์มานะครับ แต่ที่รู้ๆก็เห็นตรงนี้นะครับ สามารถหาจาก การสุ่มของขวัญได้นะครับ เดี๋ยวก็จะลองสุ่มของขวัญดูนะ เพชรผมมี หนึ่งร้อยหกสิบ เพชรเนาะ ก็จะลองสุ่มดู มา อ่ะ ได้บาทแมวเลเวลหนึ่งครับ มาอันหนึ่งนะครับ ได้มาอีกแล้วนะครับ เลเวลหนึ่งครับ อ่า ผมมีเลเวลสามเลยนะครับ อ่า ได้เงาเตียวเซียนแล้วครับ บาทแมวเลเวลหนึ่งครับ เดี๋ยวลองแค่นี้ก่อนละกันนะครับ ก็จะมาหมุนบาทแมวกันนะครับ ยัดผงหมดเลยเนาะ ยัด โอ้โห ยัดเยอะมากเลย ห้าร้อยผง ทำไมมันไม่เหมือนทุกทีอะ โอ้ ถือว่าได้ยากเลยนะเนี่ย ยัดเยอะมากเลยผง อ่า นี่ติดผงแล้วครับ เดี๋ยวลองเปิดตัวติดผงดูนะครับ ว่าจะได้ลูกบาศก์แมวเลเวลสองหรือเปล่านะ ลองดูครับ โอเคครับ ได้เลเวลสองมาแล้วครับ เลเวลสอง เก้าร้อยเก้าสิบเก้าเลยครับ สูงมาก ไม่ติดผงครับ แสดงว่าไม่ได้เลเวลสามแน่เลย ลองเปิดดูครับ จะได้ไหมเนี่ยเลเวลสาม ได้เงายุนอาร์เอนะครับ นี้จะได้อะไรเนี่ย อ้าว ได้เลเวลสองด้วย งงมากเลย จะติดผงไหมเนี่ย ไม่ติดอีกแล้วนะครับ ยี่สิบเพชรครับ ไม่ได้เลยนะ มันยัดผงเยอะอะ เงายุนอาครับ อีเวนต์นี้ไม่มีได้เพชรหรอ เห็นได้ตัวละครแล้วไม่เห็นมีบอกเลยว่าได้ หนึ่งร้อยเพชร สองร้อยเพชรอะไม่มีเลย ก็คร่าวๆประมาณนี้นะครับ แล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ